ทุกอาชีพล้วนมีศักดิ์ศรี อ๊อฟ ชนะพล ผันตัวนั่งเสียบลูกชิ้นเป็นพ่อค้า อ๊อฟชนะพลเปิดใจหลังผันตัวเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้น บอกแค่เป็นงานอดิเรก ไม่ได้ตกอับอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจ มีละครออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับพระเอกหนุ่มอ๊อฟชนะพล ที่ถึงแม้จะเป็นระดับพระเอกเบอร์ต้นๆ แต่เจ้าตัวยังหันมาทำอาชีพเสริมเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้ง แถมยังนั่งเสียบลูกชิ้นเองกับมือ ทำเอาหลายคนคิดว่าเจ้าตัวตกอับหรือเปล่า ล่าสุดหนุ่มอ๊อฟได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า คำว่าตกอับตนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพราะตอนนี้ตนกำลังถ่ายละครอยู่ คนที่ตามข่าวอาจจะไม่ได้ดูละครของตน พอมารู้อีกทีก็เห็นงานอดิเรกเราเสียบลูกชิ้นขาย มันไม่ได้ง่ายเลย ประมาณ 30 กิโลกรัม เป็นพันไม้ หลังแข็งมาก แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อย แต่ก็ขายดีมากส่วนข่าวที่ออกไปเจ้าตัวบอกว่าก็ค่อนข้างจะหมิ่นประมาทในชื่อเสียงของตนนิดหน่อย แต่ก็ไม่รู้สึกอะไร มีคนแชร์เยอะอยู่ แต่ก็มีคนให้กำลังใจเยอะ ตนไม่เคยหมิ่นเงินน้อยทำได้ทุกอาชีพ แต่ก็ไม่ได้จริงจังกับการขายลูกชิ้น กำลังมองว่างานต่อไปจะขายอะไรมากกว่า ซึ่งก่อนหน้านี้ปังไม่ไหวแล้วพี่จ๋า สำหรับพระเอกสายบู๊ อ๊อฟชนะพลสัตยา ในละครแอคชั่นดราม่า หุบพญาเสือทางช่อง 7 HD ประกบคู่เกตพัสสิตา เพียงแค่เสือบุกจอ พร้อมเปิดเกมแก้แค้นทุบเรตติ้งครองแชมป์ตั้งแต่ EP 1 กันเลยทีเดียว งานนี้เลยต้องเปิดพื้นที่คว้าหนุ่มอ๊อฟมาเปิดใจถึงเบื้องหน้าที่สนุกแต่เบื้องหลังโหดมันฮา เป็นการพลิกบทบาทยอดสะอาดยิ่ง หากปฏิเสธเสียดายสุดๆ พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจกับน้องจ๋าคนสวย ฮาน่าลีวิส นางเอกร่วมวิก ยิ่งคบยิ่งใช่ คนนี้แหละเจ้าสาว จะไม่ยอมปล่อยมือเด็ดขาด ในคนดังนั่งคุย เล่าสิ สรุปเรื่องนี้เป็นยอดสะอาดยิ่ง หรือมอมแมมกันแน่ เรื่องนี้ต้องบอกว่าตัวละครเป็น2บุคลิก2คาแรคเตอร์ครับ สำหรับหุบพญาเสือถือเป็นละครอีกเรื่องที่ท้าทายความสามารถผมพอสมควร เป็นการพลิกบทบาทของผมอีกเรื่อง ที่นอกจากจะมีการบู๊แล้ว ยังมีคาแรคเตอร์ที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย คือต้องเป็นตัวละครแผนที่มีร่างกายไม่สมประกอบ ค่อนข้างจะยากสำหรับผมพอสมควร แต่บทตัวละครนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจรับเล่นละครเรื่องนี้ เพราะมันท้าทายมากๆ วันนี้ถือว่าเราผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทแผนหรือบทยอด รวมๆแล้วออกมาสมบูรณ์อย่างที่เราต้องการครับ